ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆบอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบไปให้สุดขอบฟ้าแล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทาง
สวัสดีครับ ในจำนวนจดหมายหลาย ๆ ฉบับนะครับแล้วก็ในจำนวนของกระทู้ที่เขียนเข้ามาถึงกองบัญชาการกบบอกว่าอยากจะให้เราไปตามหาต้นทางแล้วก็ปลายทางของของหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะครับในจำนวนนั้นครับมีของสิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมอยากจะรู้กันมากเลย นั่นก็คือเลือดบริจาคนะครับอย่างจดหมายของคุณสุวรรณานะครับบอกว่าอยากจะรู้ว่าเลือดบริจาค1ถุงนั้นได้ประโยชน์มากน้อยสักแค่ไหน แล้วเส้นทางของเลือด1ถุงนั้นเดินทางไปอย่างไรบ้าง บอกว่าอยากจะให้กบนอกกะลานั้นไปตามกันตั้งแต่รถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่กันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับทั้งคนที่เคยบริจาคเลือด แล้วก็ยังไม่เคยบริจาคเลือด ไม่ควรพลาดชมกบนอกกะลาคืนวันนี้นะครับ เพราะนอกจากที่จะได้ความรู้แบบดูสนุกแล้ว คืนนี้คุณผู้ชมยังได้ความสุขแบบอิ่มเอมใจด้วยนะครับ เมื่อรู้ว่าเลือด1ถุงที่คุณผู้ชมบริจาคนั้น ช่วยชีวิตใครได้บ้างครับ
วันนี้นะคะเรามาที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ริมถนนอังรีดูนังนะคะ ที่นี่เป็นศูนย์บริการโลหิตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ทุกๆวันนะคะจะเห็นว่ามีผู้คนเดินเข้าออกมากมายเลย มาที่นี่เพื่อจะมาบริจาคโลหิตกันค่ะ เพราะว่าศูนย์แห่งนี้นะคะ เปิดรับบริจาคโลหิตทุกวันเลยค่ะ เว้นวันเดียวนะคะ ก็คือวันที่ 1 มกราคมของทุกปีค่ะ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเคยผ่านมาที่หน้าบริเวณสภากาชาดไทยนะครับจะเห็นว่าจะมีป้ายติดอยู่นะครับบอกว่าเดือนนี้นั้นต้องการโลหิตจำนวนเท่าใดนะครับอย่างป้ายที่โชว์ในเดือนนี้ก็บอกว่าเดือนนี้ต้องการโลหิตประมาณ 35,000 ยูนิต มีคนมาบริจาคแล้วกว่า 10,000 ยูนิตนะครับแต่ว่ายังขาดอีกมากถึง 20,000 กว่ายูนิต แน่นอนนะครับทั้งคนที่เคยบริจาคเลือดแล้วก็ไม่เคยบริจาคเลือดย่อมรู้ดีนะครับว่าเลือดที่เราบริจาคนั้นจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในการช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ แต่ว่าเลือด1ถุงที่ออกจากร่างกายของเรานั้นมีเส้นทางอย่างไรบ้างนำไปช่วยใครได้บ้าง และเป็นประโยชน์สักแค่ไหนกันครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะตามเส้นทางของเลือดถุงหนึ่งเริ่มตั้งแต่รถบริการเคลื่อนที่เลยนะคะที่เขาไปรับบริจาคตามที่ต่างๆแล้วก็ตามมาดูกระบวนการขั้นตอนกว่าเลือดถุงนั้นจะถึงมือผู้รับค่ะ
พี่ครับอย่างเมื่อกี้ผมเดินเข้ามานี่เห็นรถจอดอยู่เต็มเลยนี่จริงๆแล้วที่อย่างรถเคลื่อนที่ที่ออกไปรับบริจาคเลือดนี่เรามีอยู่กี่คันฮะ
คือถ้าเป็นหน่วยรถโมบายเคลื่อนที่เนี่ยนะคะเรามีอยู่ทั้งหมด7คัน
อืม
และนอกนั้นมันก็จะเป็นหน่วยซึ่งเป็นการตั้งเตียงซึ่งวันหนึ่งเนี่ยนะคะเราสามารถออกหน่วยเคลื่อนที่ได้ทั้งหมด9จุดด้วยกัน
อืม
คือรวมแล้วเนี่ยเราจะต้องมีเป้าหมายได้เลือดเท่าไหร่ต่อวันคะ
ที่เราต้องการคือวันละ 1,300 ถึง 1,500 คนต่อวัน คือ 12 เดือนเนี่ยก็คือเราคิดว่าเราได้ตามเป้านี่ก็ประมาณสัก4เดือน
ค่ะ
อ๋อ4 เดือนเหรอครับ
อีก 8 เดือน
อืม
อ๋อ
ก็ยังต่ำกว่าเกณฑ์อยู่ค่ะ
งั้นแสดงว่าเท่าที่ฟังพี่พูดเนี่ยโอกาสที่จะได้ตามเป้าเนี่ยน้อย
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำประชาสัมพันธ์ให้คนมาบริจาคที่เราให้มันมากขึ้น
อ๋อ
เลือดถึงจะพอใช้ต่อวัน
อืม
อ๋อที่เมื่อกี้บอกว่ามีรถอยู่ทั้งหมด9หน่วยเรารู้ได้ไงครับว่าเราจะไปที่ไหนเช่นจะไปตามมหาวิทยาลัยหรือไปตามบริษัทเรารู้ได้ไงครับเราให้คนไปเช็คไว้ก่อนล่วงหน้าเลยครับว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่แล้วไปที่ไหนหน่วยงานไหนไปแล้วแบบว่าไม่ผิดหวังได้ตามเป้าแน่นอนเช่นไปวัดได้แน่นอนไปมหาวิทยาลัยได้แน่นอนที่ไหนไปแบบชัวร์ๆเลยครับ
บริษัท
ไปที่ได้แน่นอนเลยเนี่ยนะคะก็คือหน่วยในมหาลัยรามคำแหงคือที่นี่เราจะไปทุก อาทิตย์
ไปที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนี่จะไปรถอะไรครับ
เราจะเป็นรถโมบายค่ะ
รถโมบาย
โมบาย
รถของเราน่ะจะมีข้างบนจะมีเตียงรับบริจาคโลหิตอยู่8เตียงด้วยกัน
อ๋อเ
ค่ะ
อ๋อ
ป็นรถจอดแล้วก็คนขึ้นไป
สามารถรองรับ คนก็ขึ้นไปรับบริจาคอยู่ข้างบนค่ะ
บริจาคบนนั้นเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะตาม รถเคลื่อนที่นะครับสำหรับไปรับบริจาคโลหิต1คันนะครับหน่วยที่เราจะไปก็คือหน่วยที่จะไปที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงตอนนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปห้องที่เขาเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ
น้ำยาฆ่าเชื้อแอมโมเนีย
ยาฆ่าเชื้อแอมโมเนีย
กระป๋อง8ใบ
ของแฝง ก่อนที่หน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่จะออกเดินทางนะคะก็ต้องตระเตรียมของให้เรียบร้อยก่อนอุปกรณ์ส่วนใหญ่ก็เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการเจาะเลือดค่ะซึ่งผ่านการฆ่าเชื้อทำความสะอาดมาเป็นอย่างดีนะคะ นี่พี่ต้องเช็คอีกรอบนึงเหรอคะ
ครับ
อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นอันว่าตอนนี้เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
พร้อมที่จะออกเดินทางครับ
เดี๋ยวของที่เตรียมไว้ตรงนี้ก็จะถูกทยอยขึ้นรถคันนี้แล้วค่ะ
ตอนนี้ก็คงเหลือแต่คนเท่านั้นนะครับที่จะ ออกไปทำหน้าที่พร้อมๆกับรถรับบริจาคโลหิตนะครับ
เตรียมตัวกันพร้อมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะจะเห็นว่าสาวๆทั้งนั้นเลยค่ะ
ไปหน่วยหนึ่งที่ไปกันกี่คนนะครับ
ไปหน่วยหนึ่งจะประมาณทีมงานทั้งหมด10 คนจะมีแพทย์1ท่านนะคะแต่วันนี้อาจารย์หมอท่านจะไปเองแล้วก็จะไปรอที่ราม
10 คน อ๋อ ครับ
อ๋อไปเจอที่นู่นค่ะ
ค่ะไปเจอที่นู่น
ก็เลยมีแต่สาวๆขึ้นรถกันไป
ค่ะ มีแต่สาวๆไปก่อน
นั้นทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสน
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
คำหนึ่งคำอาจพาไปไกลแสนไกล
ไม่เจ็บจริงๆนะคะท่านผู้ชม
ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป